สบายดีทุกคน มื้อนี้กับออกนาเนาะออกนากับน้องชายเป็นบรรยากาศไปกินข้าวอยู่นาแล้วก็ <coughs> ไปเกี่ยวข้าวคือนั้นพร้อมเนาะแล้วก็บางเทื่อก็ตอนแรกก็ได้ฮื้อเลยฮื้อไว้ เป็นบรรยากาศไปกินข้าวอยู่นาอีแม่ก็ไปตึกจิลุง ไปจอมจุง น้องชายบิสบายก็เลยพาเป็นบรรยากาศแบบยามลมแบบนี้ <laughs> ยามลมแบบนี้แล้วพาไปอยู่นา ไปนา
ครับ
มาน้อยนี่มีเอาไว้นำมาค่ะ
จังแล้ว
นั่นทำมันย่างไป
มันย่างไปเขามันยังมีย่างไปแปลว่ามันเบี้ยไป
นี่ผ่านนี่พี่อง มาฮอดหน้าแล้ว เมื่อวาม <laughs> เดือดหอน เดือดหอน
กินน้ำส้มกินน้ำส้ม กินส้มสักร้อยนึง
โอ้หอดแล้วโอ้ เมยนะ <laughs> เพื่อสิหอด
ยามเยอะนี่ไม่ได้ว่า
เพื่อสิย่างหอดหน้า ไก่เติบ นักเครื่องอยู่เครื่องกิน
เนี่ยมาบุบนั่นน่ะ
มันสร้างกับท่านได้ซะเอาน้ำมาเลย
สามะเอาบุบ
เป็นเยอะแล้วน้อง
สามะผู้ เฮ้ยก็ ขึงกับโรงเรียนเลย ไปทางพี่กับไปโรงเรียน ยังมาก็ได้มาทางนี้
มาเพกันมากินข้าวอยู่ให้หน้า
นี่เนาะเราก็มาฮอดหน้าแล้วก็ เอาอัน จิลุง ไปจ้อมไว้ก่อนเนาะอันนี้เป็นจิลุงที่หรือแต่พี่คือเธอก่อนนะได้เธอก่อนนะแบบฝาโหลดเอาไปเลยอะ <laughs> อีแม่ลงเกี่ยวข้าวก็แล้วอีแม่ว่าเอาจิลุงลงไปแซ่ไว้ก่อนแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวแล้วก็มายามเอา มันละได้กุ้งได้หรือบ่ไป
เสื้อเกี่ยวอะ
นุ่งเครื่องเคยย่างจะเจอละ
เอาไม่ได้เอามา
ผู้เกี่ยวอยู่กับตา แดดฮ้อนฮ้อน เกือบจนแห้งหมดเลย ไปมันยอขึ้นก่อน ไป ลมพัด อ้าคุณจะร้อนนะคุณเยอะ อ่ะ มึงทำมึงไม่ทำปลานะ
เจ้ ดักไว้ดักไว้บ่
ไปเกี่ยวข้าวมัน
มา
ไปเกี่ยวข้าวก่อนยังมาหยาม เกี่ยวกับบินเข้า นี่นะ ก็ ยาหลายจัง ลกให้ก็ลก นั่นยังมันล่ะ มื้อนั้นจะอีทอเอาเฮาจนเจอมันหนาวมัน
หมดตึกแล้วมีเอาเฮามีเอาอ้อ
ก็ลายนี่ เอาเท่านั้นละมันน้ำลายเนาะ ได้ฉันนี่เกี่ยวกับ ไอ้งอจางคือนั่นคือไม่จาง เกี่ยวแล้วแล้วคืนนี้ ไปนะ ไปยามจิลุงก่อน หึ จุกเต้น ได้แมงมันอยู่มื้อนี้กะ เบิ่งจิลุงมันได้หรือบ่ แล้วเสยสองไม่รู้ เออ หอนหอน ป่านะเอาเลย ยามก่อน เกือบขาด ขาดอะไรเลยมันไม่ได้หลุด โอ้ยแม่ ป้า หามากระยังมือนะล่ะ นุ่น น่ามาเบิ่งเงินได้ป่ายนะเอากระยังเฮอนะ นุ่น มาพี่ไปไป เอาเครื่องเอาไป แม่เฮ้ยนี่เนเขาโคได้บ่ซับเนี่ยแม่
ได้ล่ะ นี่เขาเมา เอาก็ย่างตักเอาไม่เป็นไร
นี่นะ เกาะโหแล้วบัดนี้ มืดขนาดเลยนี่ ป่า ปลาซิวน้อยมกปลาซิวน้อย โอ้ยเย็น เย็นค่อนข้าง <laughs> มายามอีกเทื่อที่สอง มีเห็นปลาเลยนะเทื่อนี้นะ เบิ่งอะ โอ้ ได้อยู่เด้อ ว่าบ่ได้ <laughs> เฮ้ ลมพัด การเอาปลาแบบทุรักทุเล ขี้ตม
แม่
ไปหำทางไฟ
เอาไป
เยอะเข้า
แล้ว แล้ว
มึงคือมือเจ้าเด้อ
ลมพัด นั่นเจ็บติ
นี่นะ ในไม้ก็มี ปะ ปะ ปะ
อยู่หน้าคืออยู่เฮือน ลมพัดเย็นโจ้ยๆ อ่อนช้อนกัน
นี่นะเกี่ยวข้าวได้แมงมัน มื้อนั้นก็ได้
ขมบ่ หาบล่าง ขมบ่ มันโบบนะ ย่างแมงมันก่อน ไฟเป็นก้อจังปิ้ง เสื้อไฟ
ย่างแมงมัน นี่ใบมันสุกๆ ตัวเอาอยู่โกโก้ย ตัวใหญ่กว่านี้อีก แล้วก็แข็งกว่านี้อีก
โยโดงง่าย
นี่ผัดอ่อนๆ บ้งน้อยบ่อันนี้นะแม่ บ้งเป็นแมงมัน แมงมันนะ เออ เออ มึงหำไปเอาแมงมันนะ แมงมันนี่ไป
มันบ่ได้ยิน
มันก็หลายหนึ่ง
เราไม่ยิน โทรศัพท์
ให้กินได้เลยแม่
เดี๋ยวเข้าแล้ว ปิ้งเอา ดุมาก เอาจะพักตาแดด
ไฟติดสื่อ ทำจี้แมงมันละ นี่แมงมัน จี้แล้วล่ะ บิชุกไปเลย
ไม่ชุกก็กินได้แมงมัน มันไม่ได้มีเลือด
อะไร
กินมาแม่
เอาไหมอ่ะ
แซ่บบ่แนวล่ะ
กินแมงมันเพื่อเป็นกินจิกะเตะ
เดินไปเขากินนะ
ตัวน้อยมันไปฉุกมันอยู่หลุม เนาะ พวกลายนี่ทำดองพระพระ
แม่จะไม่เห็นนะไม่ทันมัน
ผมไม่เชื่อผม อะ
เดี๋ยวจะล้างนะนะ
แน่ลืมเกลือละ
นี่
เออนั่นแหละ เออฉันโทรหาอยู่ดีนะดีจังเลย
ตามอะไร
ตามไหน
เอ็ดชิ้นแห้งแบบ
โหดละตู ท่อ ไม่ได้อ่านบ่เซ็ตนะ เมื่อตามเมื่อไร โทกระติด
มากินส้มกินส้มก็เลยบอกไปไปลงเกี่ยวข้าว
มึงทำเยอะอยู่
เอามาค้ามาค้ากับมักส้ม
เอามาค้าเอามาค้า อยากไปอยากมาละอารมณ์ ซื้อก็ไป บ่
เสือโบกนี่มัน
มันมีนี่อันนี้ซื้อแกงป่าแกงปู
แกงอังกฤษเสือโบกไปละ
นั่นน่ะเธอเอามาพักมา
เออเราเดี๋ยวอย่าดม
โทรกระติดนี่ถ้าโอ้ยพี่แม่นลืมปิดเน็ตหน่อยนั้นนะเธอ
ใช่ไหมบิดกัด
อันนั้นโอ้นี่ ได้พอดี
บ้าอันเอ้ย
เดี๋ยวไปเชื่อกันเป็นวัดเป็นวัด
เพื่อนน้องนี่
ไม่เอาอันนี้ค่ะเป็นวัด
เมื่อก็เป็นวัดก็ดีมันไม่สวยผู้ใดเด้อ
ช่วยได้ละหันเข้าหาใหญ่ได้สะดวกนะ
เอาอีเป้ฮันชื่อเอาอีเป้นะ
เหล่ะ
ให้อี
ย่อมเห็นอยู่นี่ล่ะดมอยู่ อันเห็นกับปูรามเดลากอะเร็วมาเชื่ออยู่ ถามเราล่าคือแบบ บัตรชั่วโมงดนตรีเข้ามาพัด เอา บัตรเลิกแล้วพัดหามีเห็น เฮ้ยอยู่ตรงเสื้อคือเสื้อตรงเยอะพวกเลิกนึงก็หามีเห็น
น่า
แล้วมันก็ขาไป
เป็นขางผงหม้อก่อน
เพราะดมหัวโดนหมัดทำเอ๊ะ
เอาสิอันติวมันได้เฮ้อได้
อยากเข้า
นั่นน่ะตาตัวละอย่าเบิ่งคนตาคำ
จะ พอได้ห้อยนี่
ไอ้โรคไอ้เช่นนี้
ไอ้ชิ้นแห้งไว้นี่
จ้า เจ็บ
เจ็บอ่ะ
เวลาบ่หำลงเล่นก็จะเช้า
คนตามีสองสารโน่อ่ะลูกไปแล้วลูก
ไปเธอเอ็ดกินลงเล่น ปิ้งอันนี้ก็ได้มันห้าวแล้วปิ้งสุกไว้
ไปลูก ช่วยดนช่วยดนก็น้อยลูกละลูก
สายตา
ลูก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 
เจ้าเหรอลูก
อ้าวมาลาหนังเอ่ย
เจ้าเหรอลูก
ไอ้ลูกกัน ลูกกับลูกไอ้เสือ
บังคอลืมบังคอ หอมดิ ได้อ่ะ เจ้า
บัตรละโทยผู้ยามเฮาจอมปีนะ
อะไรล่ะบาทละโทษครู
ปีนี้
จุงน้อยๆนะ
ไม่ได้ไปจอมน้อง
ตุ้งเต้นตุ้งเต้น
น้องสองห้องนะ
หอม ขำไฟเบน ลมพัด มันกระซุกไปคือเดียวเลย
โอ้ยดีด้วยนะ
สิ้นแล้ว แม่ไหม ซีนนั่นซีนตกแล้ว
ซีนเชอนี่ เริ่มหา
อันแรกด้วยแม่
อีแม่บอกเอ๊ะเดี๋ยวมึงทำกินไปเว้ยตอนเช้า
อือฮะ
หนูแน่นอน หนูแน่นอน
เจอเลยเลยตัวนี้
โอ้ยได้แล้วมันเห็นรู้
ว้าวว้าวว้าวไปก่อนไป
ถนนเลยอย่าเอ็ดมาลาปลาให้แล้ว
ปิ้งลูกชิ้นนั่นละ
โน่แล้วแบบนี้ก็
เนี่ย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 โคกนะ
หอมหอม
บุกสู่ชีวิตนี่ ใจเย็นๆคือน้ำต้มไก่
ลูกไก่
น้ำต้มไก่มา
ได้ใส่เข่งเลิกมันเฮออยู่
น้ำมันทอดนะ
อ่ะกระโตกนะ
ครับ กินอยู่ไฮอยู่น่ะ
ปรุงแล้วนี่
2 โมง
2 โมงยังไม่ได้กินข้าว
<laughs> ยิงเขาเลย
มี <laughs> เยอะไปเจอ
เป็นแต่มะฮุ่งวะ
เยอะเลยลำหู
กินกับข้าวจำหุ่ง
มันจะกินตำมี่ ตำมี่กับตำมี่เสื้อลูกชิ้นเสื้อคนดอกเสื้อตีนไก่เลย
ไม่ได้กินข้าวทุกคน2 โมงกินข้าวเที่ยง ผลข้าวตอนแรงแรง มีแห้งเกิน มื้ออื่นมีเพื่อจะมาได้มื้ออื่น อะไรเกือบนี่เพื่อมีสองคูอ๋อ เกือบเจ้าถือขี้ตม
ไปยามที่
ฝนขึ้นมาไว้อยู่เถงบิทันแบบบิทันเอ็ดห้างอันแบบฮอนบิทันเอ็ดห้างอยู่หลุมว่าเอาหากะเกียวเฮอเดียวนึง ก็เลยขึ้น ไปเผื่อยามจิลุงเลยไม่เอากระยางมา เขายังเขียวอยู่เขาสเกียวอยู่แล้วหมดละ ก็ ชงปน ขนาดเขามาขุดกิโลชัก ได้ปะ ก็เจ็บเลย เออแห้งเนาะมันก็เนาะหากะเกี่ยวตอนเช้านี่ก็ แห้งเติม ตอนนี้ก็4 โมง3 โมง เบิกสิคือแดดอยู่แต่คันได้ค้ำแล้วก็ปั๊บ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  ถ้ามื้อเช้านี่ตูได้แมงมัน10 โต
มันอะไรมันนั่นมันตึกเพราะเมื่อซอยอย่างจี้ชาร์จเขายืนโอ้ขึ้นไว้อยู่ก่อนนะนั่นดิมันตึกมาละตรงนี้สิ
บ่ก็หลายนึงแบบ เฮอนี่นะตอนขนาดนี้คุบเอาคุบเอาคุบอีท่านมันหลายโตเด่นโตปงปีใหญ่ดิ
มันบ่เนาะ
<laughs> มือได้บอกอะ หลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำแล้ว
มีมันบ่เนาะ
มีละเกี่ยวแล้ว หนขึ้นไว้เทิงเถง เพราะทำทันเอ็ดห้างอยู่หลุมเพราะว่าเฮาหางกะเกี่ยวแต่เฮอเดียวมันกระเทิน เอ็ดห้างอยู่หลุม ก็ <laughs> คัดแค่ เอามืดบ่ซะเท่า เอามืดเบา นี่เอาแล้วเด้อแถวนี้เด้อ น่ะแต่เฮอแบบยังเขียวอยู่นะมันทันได้เคยแก่กำลังพอดีเอ็ดข้าวโคข้าวเมาอยู่ น่ะเฮอนี่ก็แบบพอดีเอ็ดข้าวเมาอยู่ โอ้ยตัวน้อยๆ
เอาไปจี้
ถืออีนะบึดนาน อ้าวบึดสะบึดบึดสะบึดบึดสะบึด
เจ็บแอวนะ
ยังมีพ่อฉะนั้นเอาอีกหลายๆ ถือนี่เลยแมงมันนี่มันมือถือมาเด้อ
ส่งเซอร์เด้
ไม่มีถุงซื้อ
เด้
เนี่ยมันนะมีเบิ้งเด็ด ตีนมัน โอ้
มือเขานะ
โห <laughs> เก็บมือเก็บมือ <laughs> เก็บมืออี
ได้ค่ะเด้
เดี๋ยวเท่านั้นก็เอาไอ้ ช่วยพอ นุ่งไปโลด กันคันคายเพราะว่าซื้อ มันโมเมนต์ซื้อพาย
คือปลาสลาม คือปลาสลาม โหเธอมดเด้อเป้ง
พอละสักนี้ จงซื้อมือ
ย่งย่าเก่งใจเอามาโลด
บ่อีสน
บ่เก่งใจเอามาโลด
แห้งไหมแห้งไหม แห้งดีแห้ง เกือบขาดอีไรเท่าเอาเสื้อขึ้นเลย
แล้วมันสู้ชีวิตกัน
ขาดได้มันไม่รู้ ไหนมันขาดทางเนิน
มึงรู้
ไหนมันขาด
แล้วมันสู้ชีวิตกัน
เกือบถือไปเพนนั่นเลย
ต่อนั้นเลยนะ ต่อเกิดว่าซาน
เกือบมาเนี่ยนี่
นี่เอาได้แล้ว
มา
มันก็รุดอีกเถอะมึง
นั่นคือโป่งไหวเถอะ
โอ้กระเป้งเพิ่นกระหนอันขึ้นมาแต่เทงมั้ง ฟังตกเทงนะเป้ง ขึ้นเทงเนี่ยเราแบบนั้นเถอะ
นี่ทุกคนเฮากะ กำลังสิมือกับค้ำแบบ มันค้ำไว้นะยามนี้นะ คลิปนี้ก็ไม่มีเพื่อนหลายเนาะมาเกี่ยวข้าวได้เลย เขาโคเข้ามาก็ไม่ได้เกี่ยวเอาซ้ำ <coughs> มันขำช่วงนี้ก็ค้ำแล้วมือเขาเดินก็มืดเลย วันนี้สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบใจทุกคนเนี่ยมารับชมเด้อบ๊ายบาย <laughs>